Welcome to English Tuition by Kru Nid สำหรับวันนี้นะคะ Kru Nid มีเทคนิคการใช้ let and let's มาแนะนำให้เด็กๆฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่า let กันก่อนเลยนะคะ let มีความหมายว่า อนุญาต ปล่อยให้ ให้นะคะ เช่น ให้กิน ให้ไป ให้รับนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Let me help you ให้ฉันช่วยคุณเถอะนะ Let me go ปล่อยฉันไปเถอะ ให้ฉันไปเถอะนะ ส่วนการใช้ let's นะคะ เป็นการเชิญชวนให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยกันเถอะ ตัวอย่างนะคะ Let's go ไปกันเถอะ Let's find something to drink หาอะไรดื่มกันเถอะ Let's be friends forever เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ เห็นไหมคะว่า ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่เด็กๆคิดเลย เพียงแค่เด็กๆฝึกฝนบ่อยๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย